โอ้ พี่น้อง มาเด้อบัดนี้เด้อ ป๊าด มื้อนี้เรามากินโคขุนโพนยางคำ อยู่ที่ร้านเตาถ่านโคขุนโพนยางคำ
ช่วงนี้ก็เดินสายกินก่อนนะครับผม
มาพาแม่เฒ่ามากินติ
ไม่เท่าเลี่ยงได้
เบิ่งหลานแหน่เด้อแม่เฒ่าก็ได้
ไม่เท่าจะเลี่ยง
<laughs> ป๊าด วันนี้ขอเรากินแบบอิ่มหนำโอ้ยหลานเพิ่นหัวสิตำนะแม่ ลองมันเศร้าใส่อันหม้อเด้อ หลานเพิ่นก็ได้บ่นอนเบิดมื้อ
กินแบบ จุกๆก่อนนะครับ
แล้วก็น้องสาว <laughs> มามาพี่น้องมา โอ้ย แซ่บๆนำกัน ขออนุญาตกินอ่างเด้อ ผู้ใดอยู่ทางไกลก็ได้ ที่สุดก็คือเนื้อ โคขุนโพนยางคำ
เลิศ
มันแซ่บอีหลีได้พี่น้องเอ้ย ข้อยละมักมัก กินได้บ่เบื่อ นี่ล่ะความสุขของพวกข้อยก็คือการกินนี่ล่ะ มามาแซ่บๆนำกันค่ะ
กินอย่างเดียว